สวัสดีครับ
ไม่ดับนิดนึงนะคะ WinnyStars ค่ะ เปิดได้ไหมเธอเธอเปิดไมค์ได้เปล่าฮัลโหลอ่ะฮัลโหลฮัลโหลเธอเราโปรเจกต์เสียงเนี่ยเราอยู่ใน
ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยมาหนูกดกันลูกหนู
ไม่รู้เออเธอเธอเรียกอะไรนะเธอเรียกอะไรนะสตางค์เธอเรียกวินนี่ว่า
ฮัลโหลครับอ่ามาแล้ว
มาแล้ว
เอาเป็นว่าเราจะทำไมเธอเธอไม่อ่า
โอ้โหไม่ห้ามด้วย
มันต้องมีอะไร
อ่าตอนนี้ดาวเลย
อ่า มันต้องเป็นอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่ว่าฉันหรือเธอเพราะว่าดิฉันอาจจะเป็นคนแบบตะโกนใส่ไมค์แล้วไม่ตกใจ
ครับ
อ่า
อ่าดิฉันจะพูดเบาๆลงนะคะเอาเป็นว่าเราจะตะโกนออกมาดังๆให้สมฐานะการเปิดตัวเมื่อสักครู่นี้ WinnyStars วู้คนเยอะ
ครับ
มากๆคนเยอะมากๆกรุณาแบบไม่รู้จะนั่งยังไงกันเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณทักทายก่อนวันนี้มีทั้งแม่แม่ไทยแล้วก็
ครับ ได้ครับ
inter fan ด้วยเชิญ WinnyStars เชิญสตางค์ครับ
เชิญคุณสตางค์ก่อนเลยครับ
ครับ
<laughs>
คุณนี่มันสุดยอดจริงๆให้
มันมันเลิศอยู่แล้ว วันวันนี้เราเราไม่เราไม่ถอดเสื้อและโชว์กล้ามแล้วนะ
ไม่ครับไม่
ไม่ทำเนาะ
ครับผม
ครับผม
นะคะเดี๋ยวพี่เป็นคนทำเอง
ถูกกล้ามเลย
อ่าอ่า
ครับผมโอเค
ขอ ขอส่งให้เธอก่อน
ได้ครับผมสวัสดีครับสตังค์นะครับ
สตางค์ค่ะ
สวัสดีครับ WinnyStars ครับ
WinnyStars
เมื่อกี้ที่มาช้านี่เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
ยังกินโดนัทไม่เสร็จ
อ๋อตรงที่แบบว่า food support
ใช่ครับ
ใช่จ้ะ
เออฉันว่าเป็นของฉัน
<laughs>
ฉันว่าอยู่ที่ไมค์ของฉันแต่แต่ฉันเป็นคนเสียงดังฉันก็เป็นคนคุยได้นะคะ
ครับ
มี inter fan ด้วยทักทาย
ครับผม
inter fan สักนิดนึงเพราะว่า
อาวินนี่
เราจะทักทายแค่นี้และหลังจากนี้พี่จะไม่แปลอะไรทั้งนั้นนะคะ
โอเคครับ Hi guys, nice to meet you all ครับผม
เย้
โอ้โหไม่ทุกๆครับ
เธอเธอ
อ่าติดยังอ่ะ
ติดแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ของเธอติดเธอพูดไปเลย
ฮัลโหล อ่าฮัลโหลฮัลโหลมายัง
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้ว
โอ้โห
ฉันว่ามันต้องมีตรงจุดไหนที่ฉันจับแล้วมันต้องพลาดฉันจะจับตรงนี้โอเคอ่ะ
ครับ
ครับ
เรียบร้อยครับ
ฮัลโหลกายแล้วใช่ไหมฮัลโหลซีฮัลโหล
ครับอ๋อ ครับผม
อ่ะอันนี้ขอเป็นอังกฤษเธอก็จะเป็นภาษาที่เธอได้
อ่าเดี๋ยวขอคิดกันนะเออ大家好我叫สตังครับ
ว้าย
อ่า
ให้มากกว่านี้ไหมมีไหม
อ่าไม่นึกไม่ออกเลยตอนเนี้ย
นึกไม่ออกได้ไหมเรากง เรากงได้ไหมคะ
เหล่ากงแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าแบบคุณพี่
อ๋อ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เราสมมติอากงเนี่ยคือตาผมเรากงนี่คือแก่กว่าอากงอีกนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่หรอกจริงๆมันแบบเป็นพี่ๆไงแบบว่า แบบเหล่ากงลองพูดซีอะไรอ่ะลองเธอใช้คำว่าเหล่ากงได้แปลว่าพี่ครับ โอป้า ถ้าถ้าเป็นภาษาเกาหลีคือโอป้า
เหรอ
เหล่ากงบอกเหล่ากงพูดกับ say hello เป็นภาษาจีนหน่อย
เอาเราเรากงโอ้โห
ไม่เวลาเราคุยกับพี่ที่เป็นรุ่นพี่ถูกปะเราคุยกับพี่ที่เป็นรุ่นพี่แบบโอป้าอย่างเงี้ยก็จะแบบมันก็จะต้องมีแบบมันต้องเสียงเบาๆน่ารักน่ารักพูดกับเหล่ากงเขาเป็นพี่อ่ะเหล่ากงครับพูดกับแฟนๆหน่อยครับอ่ะพูดหน่อยสามสองหนึ่ง
อ่า อ่า อ่าแล้วผมว่า อ้าวอากงครับพูดกับ
เหล่ากงสามสองหนึ่ง
เอาเรากงครับพูดกับทุกคนหน่อยครับ
อ่า
อ่ะนี่อันนี้นี่ฮาเอาแปะกว่าเอาวันนี้เอาเราฮาเลย
ไม่เอาไม่เอา
อาเชิญเหล่ากงของสตางค์
ครับ อะไรเนี่ยผมยังไม่เข้าใจเลยเหล่ากงมันคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เธอก็น่าจะรู้เอง เดี๋ยวเชื่อว่าในวันนี้เธอจะรู้เข้าแท็กเข้าแท็กนะ
อ่าโอเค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 
เข้าแท็กวันนี้ วันนี้เรามีแฮชแท็กกันนะคะ WinnySatangOURTREASURE ไปดูกันได้ว่าเหล่ากงแปลว่าอะไร
ได้ครับ
ครับ
แปลว่าพี่ชาย
อืม
ไม่น่าใช่
อ่ะ จริงจริงเชื่อฉัน
คือปกติเนี่ยผมบ้านคนจีนใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ่า
คือ
เธอบ้านคนจีนเหรอ แล้วเธอไม่รู้คำนี้เหรอ
เออ
เออเธอไม่รู้คำนี้ได้ไง
ไม่รู้
ไม่รู้
จีนยังไงเนี่ย
เออจีนยังไง
ไม่รู้ไม่ใช่คือ
อ่ะแล้วคิดว่าเหล่ากงแปลว่า
คือปกติเนี่ยอากงเนี่ยก็คือพ่อ
คือ
พ่อ
ของอ่าเป็นใช่
ตาหรือปู่
อ่ะฮะ
ส่วน ส่วนถ้าเกิดว่ามากกว่าอากงเนี่ยผมเรียกเป็นอาเหล่ากงหรือไม่ก็อาเหล่าม่า
อ่า
อ่าก็คือพ่อแม่ของคุณปู่อีกทีหนึ่ง
อืม
เออ
อ่าแต่ว่าเหล่ากงเนี่ยตั้งแต่เกิดมาใช้
ยังไม่
ไม่
ชีวิต
เคย ยังไม่มีใครเรียกเนาะ
ยังไม่เคยมีใครเรียก
เอ้ามันมันเป็นคำเดียวกันไม่เหรออ่ะเหล่ากงกับเหล่ากงอ่ะก็เหมือนกันแต่เหล่าเป็นเรียกย่อๆไง
ไม่รู้ ฉันไม่รู
ไม่รู้แล้วอันนี้ไม่รู้
เอาเป็น้ว่าข้าม topic นี้ไปเถอะ
เออ
โอเค ก็ถือว่า ถือว่าสตางค์เป็นคนแรกแล้วกันที่พูดอันนี้ให้เธอ
ครับผมครับผม
โอเคนะ
โอเคครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะนั่งกันตรงนี้เชิญค่ะ
ครับ
ครับผม
เอาเสียงปรบมือ
เลิศเดี๋ยวนั่งได้เสียงตบมือด้วย
อย่างน้อย
แล้วยืนแล้วยืนต้องตบมืออีกไหม
เฮ้ยแต่ มีทำทำอะไรก็จะตบมือไว้ก่อน
โอเค
มันจะดูเออไม่หนุกอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน
ครับ
คือในจุดตรงเนี้ย เราจะมาเล่าเรื่อง